วันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม 2563 นายภานุวัฒน์ ประจวบดี รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพบพระ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคที่ถูกต้องและปลอดภัยแก่ประชาชน ศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตและผู้สูงอายุคนพิการเทศบาลตำบลพบพระ ได้จัดโครงการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคที่ถูกต้องและปลอดภัยแก่ประชาชน นางมูลลือชัย ประธานศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการเทศบาลตำบลพบพระกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ โดยการจัดโครงการเพื่อเป็นการให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในด้านการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย มีผู้สูงอายุผู้พิการผู้ประกอบการร้านค้า อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ชุมชนที่ 1 ถึงชุมชนที่ 6 เข้าร่วมโครงการ โดยมีเจ้าหน้าที่นักโภชนาการจากโรงพยาบาลพบพระมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านอาหารที่เหมาะสม
หัวใจ
ให้กับผู้เข้าร่วมอบรมได้รับทราบและบรรยายเกี่ยวกับอันตราย
มันเยอะไหมอะ ส่วนใหญ่แล้วดูคร่าวๆเนี่ยน่าจะเกินเนาะ
การใช้โฟมบรรจุอาหาร ได้ร่วมรณรงค์ติดสติกเกอร์รณรงค์ลดละเลิกการใช้โฟมบรรจุอาหารตามร้านค้า
คือการเกินจากพวกนี้เองรู้หรือยังคะว่าตอนนี้ตัวเองอ้วนหรือว่าผอม รู้ไหมคะ พอดี ใครรู้ตัวว่าอ้วนปะคะ ถ้าเราจะอ้วนจะผอมเราเช็คได้จากไหนคะ เช็คได้จากไหนคะ เสื้อผ้าที่เราใส่มันเริ่มคับขึ้นแล้วเนาะ คือการชั่งน้ำหนักนะคะ ชั่งน้ำหนักเราจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าน้ำหนักเราเริ่มขึ้นแล้วนะน้ำหนักเราถ้าเป็นผู้หญิง เอามาลบ <coughs> ผู้หญิงเอามาลบที่105เอาส่วนสูงเราเนี่ยค่ะลบ105แต่ถ้าผู้ชายจะเอาลบ100จะได้น้ำหนักที่เหมาะสมของตัวเอง
วันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2563 นายเสาคำปัญญากุล รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพบพระ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม ส่งเสริมสุขภาพดีวิถีไทย ให้กับสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลพบพระ ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยมีนายแก้วมาปูไฝประธานกองทุนสวัสดิการชุมชน เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ โดยกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลพบพระได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเทศบาลตำบลพบพระ เพื่อให้สมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ลดอัตราเสี่ยงที่ทำให้เกิดความเครียด ส่งเสริมสุขภาพ เสริมสร้างสุขภาวะทางกาย ทางใจ ให้มีความเข้มแข็ง มีความพร้อมรับเหตุการณ์ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีพระวิทยากร จากวัดดอนเจดีย์ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตาก มาเทศน์ให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางใจ และมีวิทยากรจากโรงพยาบาลพบพระมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางกาย ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลพบพระ
พี่น้องหรือว่าจะไปเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการงดนะที่จะออกเดินทางต่างจังหวัดก็ขอให้พี่น้องได้ ศึกษาหรือว่าดูข่าวสารต่างๆนะครับ เพื่อเป็น แนวความรู้นะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับ ไม่อยากจะให้ไปเกิดสุ่มเสี่ยงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างทุกวันนี้จะเห็นว่าพี่น้องเรา
สาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎหมายสามัญประจำบ้าน บทความให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทภารกิจของกระทรวงยุติธรรมและความรู้ด้านกฎหมายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน วันนี้เสนอตอนที่ หมวดขนส่งจราจรและรถยนต์ ตอนเมาแล้วขับชนคนเจ็บโดนจับปรับหนัก การเมาแล้วขับรถมีความผิดต้องโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ แต่หากเมาแล้วขับรถจนเกิดอุบัติเหตุชนผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท และถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ หากขับรถชนจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส มีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 6 ปี และปรับตั้งแต่ 40,000 ถึง 120,000 บาท และถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า 2 ปี หรือ ถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ และหากขับรถชนจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 200,000 บาท และถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตามมาตรา 43 วงเล็บ 2 ประกอบมาตรา 160 ตรี ของพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติม แล้วกลับมาพบกับสาระความรู้ด้านกฎหมายกันใหม่ในตอนต่อไป
มารู้จักหลัก3ลอเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ลอล้างมือ หมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือก่อนหลังสวมและถอดหน้ากากป้องกันเชื้อโรคทุกครั้งล้างมือก่อนและหลังการรับประทานอาหารหลังเข้าห้องน้ำหลังการสัมผัสสิ่งสกปรกหรือสิ่งของในที่สาธารณะเช่นลูกบิดประตู ราวบันได ปุ่มลิฟต์ รีโมท ลอเลี่ยงเลี่ยงการติดโรคโดยการหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นเช่นแก้วน้ำช้อนส้อมผ้าเช็ดหน้า เลี่ยงการสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีอาการหวัด หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่แออัดและพื้นที่ระบาด หากมีความจำเป็นให้สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆลอลดการแพร่กระจายเชื้อ ด้วยการลดระยะเวลาการอยู่ในที่ชุมชน พักผ่อนอยู่กับบ้านลดการร่วมกิจกรรมของคนในหมู่มากลดการแพร่กระจายเชื้อด้วยการปิดปากปิดจมูกเวลาไอจามให้ใช้กระดาษทิชชู่ปิดหรือใช้ต้นแขนด้านใน หน้ากากอนามัยและกระดาษชำระที่ใช้แล้วต้องทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด หากเจ็บป่วยให้หยุดเรียนหยุดงานสังเกตอาการของตนเอง ถ้ามีไข้หรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น มีน้ำมูก ไอเจ็บคอ หอบเหนื่อยให้สวมหน้ากากล้างมือและรีบไปพบแพทย์ใกล้บ้าน